สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับน้อง Kokii Berry Channel เหมือนเดิมนะคะ เสร็จภารกิจไลฟ์สดเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็วันนี้เปลี่ยนลุคใหม่นะคะพี่น้อง หลายๆคนเอ้ยดีใจอ่านคอมเมนต์เขามาหลายๆคนบอกว่าเอ้ยวันนี้ Kokii Berry แบบเขาเออมันยังไงจึ้งมากกว่าน้ำตาลใช่ไหมใช้คำว่าอะไรดี
เลิศ
ใช้ใช้คำว่าแบบหลายคนก็บอกว่า
เปิดหูเปิดตา
มันคือคือหนูอ่ะที่ผ่านมาหนูก็แบบมีบ่กี่ทรงผมน้ำตาลเนาะคือเอาไงคือเขาเป็นคนแบบผม
อันนี้ทรงอะไรนี่เปลี่ยนแปลงมาก
เขาเป็นคนผมหน่อยเป็นคนผมหน่อยแล้ววันนี้นะแบบประกบกับแบบว่าหน้าผากแล้วมันก็แบบถึงสินะแล้ววันนี้เขาก็รู้สึกว่าบ่มั่นใจไม่มีความมั่นใจเหมือนเหมือนมันเป็นปมในใจเนาะแบบว่าอุ๊ยเราเราไม่มีความมั่นใจด้วยแหละแบบเปลี่ยนแล้วค่ะอันนี้น้ำตาลกำลังเปลี่ยนชุดนะคะน้ำตาลมาโชว์ชุดก่อนวันนี้เพราะว่าเราสลับชุดกันไง
เปลี่ยนชุดแล้วเหรอคะ
<laughs> จำในบอลตลอดกันนะ
อันนี้ก็คือเป็นชุดของหนูแต่ว่ารอบนั้นพี่โกกิใส่
เพราะว่าอะไรคะไหนเล่าไปซิ
เพราะว่า
หนูใส่
เหตุฉุกเฉินค่ะใส่ไม่ได้
ใส่ขาวๆบ่ได้แม่นบ่
เขาคะบ่ได้ฮอดเครื่องหน่อยโพดขนาดพี่โกกิกันยังใส่บ่ได้
อืม คือหนู แม่นบ่คือหนูจะบอกว่ารอบนี้หนูเปลี่ยนเปลี่ยนแบบใครเขาบอกว่าเป็นอะไรนะเป็นจินนี่จ๋าหรอหรือสักอย่างก็บ่คือดอกแต่ว่าก็
แค่นี้ เจนี่บอก
เนาะ เป็นเจนนี่จ๋าจินนี่จ๋าจินนี่จ๋าเจนนี่เหรอ
เจนี่ ไม่รู้
จินนี่จ๋าไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
แต่ว่าก็ช่างมันเถอะนะคะแต่ว่าก็
รู้แต่ว่าทรงผมไม่เหมือนปกติ
ไม่เหมือนปกติทุกๆรอบเพราะว่าทุกๆรอบนี่สามารถแบบน้ำตาลบ้างเลยผมแบบเปยเนาะ
เออมันสิแบบออกห่างๆมันคือแบบผมบ่มาจังสิแหม
แมนแบบเป็นเปยออกมาแล้วก็แบบเป็นฝ้าลาแน่ส่วนมากจะเป็นแบบนั้นพอรอบนี้มาหลายๆคนก็บอกว่าเออนี่รอบเออทรงนี้สวยอย่างซันซีหลายๆคนก็แบบพูดเหมือนกันหนูก็รู้สึกแบบมั่นใจขึ้นถ้ามั่นใจขึ้นเราต่อไปเราก็จะกล้ากล้าที่จะเปลี่ยนทรงผมแบบเป็นแบบมัดผมมึงสินะเป็นรวบเพราะว่าหนูอะแทบจะไม่รวบผมเลยเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราแบบบ่มั่นใจในตัวเองพี่น้องคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะการที่เราแบบมีกำลังใจหรือว่ามีพลังบวกจากแบบพี่ๆช่างแต่งหน้านะคะอันนี้ก็ต้องขอบคุณอ่ะพี่แน็กด้วยนะคะเป็นช่างทำผมนะคะเพราะว่าพี่ทีมก็ก็ปรับการแต่งหน้าให้เป็นแบบพี่น้องเบิง
เปรี้ยวๆฟาดๆกด
เปรี้ยวฟาดนะคะตานี่คือแบบเฉียวมากเฉียวเวอร์นะคะก็ต้องขอบคุณพี่ทีมกับพี่พี่แน็กนะคะเพราะว่าคือรอบนี้คือเปลี่ยนลุค Kokii Berry แบบจริงๆเปลี่ยนมากๆแล้วก็หนูก็แบบมีแต่ชุดหวานๆนะอย่างที่บอกหนูก็เลยแบบไปไปไปอ่าขอชุดพี่แพ้วมาใส่เป็นชุดสีดำแบบฟาดได้ฟาดอะไรประมาณนี้นะคะก็มีความสุขดีนะคะรอบนี้ถือว่าโอเคเราก็เหมือนเปลี่ยนตัวเองไปอีกแบบนึงก็มีความสุขสนุกสนานเหมือนกันนะคะเดี๋ยวนะคะจะพาไปดูบรรยากาศว่าไลฟ์สดเสร็จเนี่ยแบบแต่ละครั้งนะคะเขากินอีหยังกันนะคะแบบ
พอดู พอเบิ้งหน่อย
<laughs> น้องน้ำตาลกำลังเป็นสภาอยู่นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศหลังออฟฟิศนะคะว่าหลังจากที่ไลฟ์สดเสร็จเนี่ยทีมงานของพวกเราทุกๆคนนะคะกินข้าวกับอีหยังนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ครัวตลาดเช้านะคะพี่น้องคะก็สิแบบวืนๆนิดนึงนะคะอ่าฝากช่องได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีสาวจัด
อ่าฝากช่อง
Channel นะคะ ฝากซองอันอัน
ค่ะ
เอฟ ซี อันนอกโกกิ
ค่ะก็เป็น เอฟ ซี แสงทองฟินแลนด์ทุกๆคนนะคะพี่น้องคะ
ติดตามในเด้อจ้า ยังเป็นซองหน่อยๆนะคะ
ติด จ้า ติดตามทุกๆคนเลยนะคะพี่น้องคะไม่ว่าจะเป็นพี่หมีก็เหมือนกันนะคะติดตามพี่หมีด้วยนะคะ
ค่ะติดตาม
เดี๋ยวรอบหน้านะคะ จะมีเพลงคู่กับพี่หมีแน่นอนนะคะต้องรอชมว่าจะเป็นเพลงอะไรนะคะ
จ้า ตอนนี้ยังไม่บอกกูไปก่อน
ตอนนี้ยังไม่บอกว่าตอนนี้ก็ยังปรึกษาตกลงกันอยู่นะคะ ก็จะเป็นครัวแบบวุ่นๆนิดนึงนะคะ วันนี้ก็มีเมนูหลายอย่างแมนพูนะมีหลายอย่างให้นะคะ เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินที่โอ้ยยูทูบเบอร์อีกท่านนะคะพี่แคทนี่ค่ะ
เอา สวัสดีค่ะปากกันโอนอัวอยู่ในครัวนะคะอันนี้ก็ยูทูบเบอร์อีกท่านหนึ่งค่ะ
ค่ะเดี๋ยวสิไป
ซ่องใครซ่องมัน
ค่ะ เดี๋ยวหนูจะไปไปกินข้าวปุ้นกันข้างล่างเดี๋ยวไปเจอกันหลังีออฟฟิศค่ะ
น้องโกกิ สวัสดีจ้า ว
ว่าจะไปกินข้างหลังน้ำเพลินนะคะ แต่ว่าโต๊ะเต็มนะคะ เพราะว่ามีทีมอ่าพี่ตากล้องนะคะ ทีมพี่บ่าวภูไทยนะคะ แล้วก็อ่าพี่ๆนะคะ พี่น้องคะแบบผู้ใหญ่เป็นคุยกันเนาะก็เลยแบบอุ้ยเดี๋ยวเรามากินในห้องก็ได้นะคะ อันนี้ค่ะเดี๋ยวชิมลูกชิ้นให้ดูนะคะ อืมเข้มข้น อร่อยค่ะ อืม น้ำซุปแบบเลิศแบบดีมาก ตอนแรกอ่ะหนูตัก ตอนแรกหนูตักมาแล้วทีเนี้ย ตักอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะถั่วฝักยาวไหมพี่น้องถั่วฝักยาวแบบว่า ที่เพิ่นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆสินะแล้วบัดนี้มันมีหมดก็เลยได้ตักออกใหม่นะคะ แล้วก็ได้ทำกินใหม่นะคะ บนครัวก็ตอนแรกว่าจะไปกินแต่ว่ามันเป็นข้าวแล้ววันนี้ตอนนี้มันตีสองแล้ว เราจะกินข้าวเมนูข้าวนะคะพี่น้องค่ะเราจะกินเมนูที่มันเป็นข้าวประมาณตอนช่วงเวลาตีสองซึ่งมันก็ไม่ใช่นะคะ <laughs> เราก็เลยขอเป็นแบบเบาๆก็พอเป็นขนมจีนนะคะ ซึ่งแต่มันก็ไม่ได้แตกต่างกันหรอกเพราะว่า ขนมจีนเส้นขนมจีนกับข้าวก็คือสิบ่แตกต่างกันหรอกเนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะ อืม บอกเลยว่ายั่วมาก อยากให้เห็น นี่ นี่นะคะ ลูกชิ้นแบบเลิศ อืม ช่วงที่มีมื้องานไลฟ์สดหรือว่ามื้อหยังก็ช่างจั่งซี้เนาะแบบ เป็นช่วงที่เรามีงานจั่งซี้นะ หรือว่าหลายๆคนทีมงานมารวมกันเนาะ ก็จะมีกับข้าวนะคะ แบบที่ครัวตลอดนะคะพี่น้อง หนูก็ไปกินตลอดเดะแบบส่วนมากก็จะเป็นเมนูแบบ อ่า พะโล้บ้าง แบบเป็นอะไรนะ ผัดกะเพราบ้าง ผัดแบบ ผัดนู่นผัดนี่ว่ากันไปนะคะ หรือ หรืออาจจะเป็นแบบแกงพะแนง หรือว่าแกงอิหยังประมาณนี้พี่น้องคะ ก็จะเป็นแบบหม้อใหญ่ไซส์งานวัดอะไรประมาณนี้นะคะ อ่า ทีมแม่ครัวนะคะ ที่แม่ต้อยเพิ่นน่ะเฮ็ดเป็น อ่า ก๋วยเตี๋ยว หนูก็ได้กินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวไก่อร่อยมากนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสได้ชิมก่อนขึ้นเวทีนะคะ ก็กิน กินก่อนขึ้นเวที เพราะว่าเรา เราก็ต้องแบบว่ากินข้าวไว้จั่งซี้นะ เผื่อเราเจ็บท้องนู่นนี่นั่นเนาะ เพราะว่าแบบเดี๋ยวเป็นกับโรคกระเพาะมาอะไรอย่างเงี้ย พอเข้าไปในห้องแต่งตัวนะคะ เป็นช่วงแต่งตัวแต่งหน้าจั่งซี้นะ แต่งหน้าทำผมอย่างงี้เนาะ ก็เห็นน้องน่ะนอนพักผ่อนก็รู้สึกว่า เอ๊ะ แปลกๆ แล้วเพราะปกติน้องจะแบบบ่ได้นอนอยู่จั่งซั้นจั่งซี้นะ แบบแล้วก็มีขวดยา มีถุงยาอิหยังจั่งซี้นะ ก็แบบหลิโตนน้อง หลายๆคนก็บอกว่า อุ๊ย ถ้าแบบขึ้นเวทีมันก็เป็นการทรมานเจ้าของหรือเปล่านะคะ แต่ว่าพี่ตุ้ยก็ ก็ อ่า ไม่สบายเหมือนกันนะคะ แต่ว่าพี่ตุ้ยเนี่ย อ่า น่าจะได้ไปฉีดยามาแล้วนะคะ ก็ดีขึ้น พี่ตุ้ยก็ดีขึ้นเนาะ ร่างกายผู้ชายอาจจะแข็งแรงกว่าผู้หญิง อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติเนาะ คือน้ำตาลแต่งหน้าหนูทำผมเนาะ แล้วมองไปแบบ คือน้องเคสน่ะนอนพี่น้องคะ คือรู้เลยว่าคน คนบ่สบายนะ รู้เลยว่าเหมือนนอนแบบ เหมือนนอนพยายามทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นจังซี้นะ แต่ว่าก็มัน มันเจ็บจากข้างใน มันก็แบบว่าเป็น เป็นอะไรที่มันแบบว่าห้ามไม่ได้หรือว่าควบคุมไม่ได้จังซี้นะ ก็เลยแบบ น้องก็เลยไม่ได้ขึ้นเวที ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงกินไปเล่าไปนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะกินนะ เออ เอ๊ะ เออ เรากินก่อนถูกแล้วนะคะพี่น้อง นี่แหละบางที่หนูกับ อ่า ทะเลาะกับตัวเอง เพราะว่าบางทีเราก็เออเอออะไรอย่างงี้นะคะ ทุกคนแบบ นั่นแหละค่ะ นี่แหละค่ะ คือน้องโกกินะคะ อ่า นี่ค่ะ กินไปเล่าไปนะคะ แต่ว่ากินก่อนนะคะ ค่อยเล่า อืม ขนมจีนน้ำยาบ้านแสงทองฟินแลนด์นี่มันอร่อยจริงๆเลยนะเนี่ย <chuckles> นะคะ แสบแห้ง อืม อร่อยนะคะ อ๋อ พรุ่งนี้นะคะทุกคน พี่บิ๊กจะพาหนูไปสอนขับรถนะคะ พี่ พี่บิ๊กบอกว่า พรุ่งนี้จะพาหนูไปหัดขับรถนั่นสินะ คือ เอาง่ายๆเลยก็คือหนูอ่ะ ยังขับรถไม่เป็น พี่บิ๊กก็เลยบอกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่บิ๊กจะพาไปหัดขับรถนะคะ เพราะว่าเราก็อายุสิบเก้าแล้วเนาะ แบบอีกแบบ ตอนนี้ก็ตุลาแล้ว เออ เออ ไม่ใช่ตุลา อันนี้สิงหากันยา กันยาแล้วสินะ แล้วก็แบบเดือนหน้าตุลากับสิบเก้าแล้วสินะ ซึ่งแบบแล้วปีหน้าก็ยี่สิบสินะ คือแป๊บเดียวก็ยี่สิบแล้ว แล้วแบบเราควรที่จะขับรถเป็นได้แล้ว แบบคือหลายๆคนก็คอมเมนต์เข้ามาไงว่า เออ เวลากลับบ้านหรือเวลาเดินทางสินะ ก็แบบ ต้องแบบว่าถาผู้อื่นสินะ หรือว่าเวลาไปไหนมาไหนนี่คือแบบเราควรที่จะแบบว่าขับรถไงหรือว่าขับรถยนต์เป็นได้แล้วนะคะ เพราะว่ามันจะได้ความสะดวกสบายต่างๆนะคะ หนูก็คิดว่าเออมันถึงเวลาสมควรแล้วแหละ เพราะว่าคือถ้าเราไม่ฝึกตอนนี้ไม่รู้จะฝึกตอนไหน เพราะว่าลำพังพี่เราก็ไม่ได้มีเวลา แล้วช่วงนี้แบบเป็นช่วงที่มันโควิดพอดี แบบพี่เราไม่ได้ไปออกงาน ก็เลยแบบอาจจะมีกิจกรรมแบบสอนให้ขับรถได้นะคะ หนูก็พยายามเรียนรู้กันไปเนาะ ก็ไม่รู้ว่าหนูจะแบบเป็นง่ายบ่หรือว่าจังไหน เพราะว่าหนูก็ไม่รู้ว่าสมองหนูมันแบบเป็นยังไง เพราะว่าทุกวันนี้หนูก็รู้สึกว่าสมองหนูมันแบบเป็นช้าๆ เพราะว่าหลายๆอย่างนะพี่น้อง เออไม่ว่าจะเป็นแบบเพราะว่าเราอะเทคฮอร์โมนด้วยต่างๆนะคะ ก็จะมีส่วนแต่ว่าพูดแล้วก็หิวข้าวนะคะ แม่ คือหนูอ่ะเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่า อ่า ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานะคะ สองสามปีมาเนี่ย หนูก็เทคฮอร์โมน เพราะว่าหนู หนูแบบไม่ได้เป็นผู้หญิงเนาะ ก็แบบเป็น เป็น อยากเป็นสาวสองสินะ คือแบบว่าเราก็ต้องอาศัยฮอร์โมนสินะ อาศัยฮอร์โมนผู้หญิงเข้ามาช่วยให้เราแบบ เขาเรียกว่าอะไร ไม่เหมือนผู้ชายมากเกินไปสินะ ลองสิดีกว่า คันว่าเหมือนผู้หญิงกับสิบ่เหมือนนั่นแหละเนาะ อ่ะเดี๋ยวกินก่อนนะคะ อืม อร่อยนะคะ เข้มข้น น้ำยากะทิ น้ำยาป่า เอ้ย น้ำยาอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าอร่อยนะคะ คืออยากจะบอกว่าหนูอ่ะเพิ่งมาฉีด ฉีด อ่า เขาเรียกว่านะ ฉีดฮอร์โมนนะคะ เพิ่งมาฉีดแบบ เอาง่ายคือฉีดยาคุมนะพี่น้องคะ แต่ว่าเขาเอิ้นมาฉีดฮอร์โมนเนาะ แต่ว่ามันไม่ได้คุมกำเนิดนะ แต่ว่ามันเป็นฉีดฮอร์โมนเฉยๆ ทีนี้หนูฉีดไปฉีดก็ไปฉีดถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ไปฉีดกับคลินิกที่เขา อ่า เป็นคลินิกทั่วไปนะคะ แต่ว่าเขาเป็นคลินิก อ่า เกี่ยวกับอะไรเรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะคะ หนูก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร มันเป็นคลินิกผู้หญิงอะแหม คลินิกผู้หญิงแหมพี่น้องที่แบบว่าเวลาผู้หญิงมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะไปหาหมอที่คลินิกนี้สินะ เขาเรียกว่าหมอสูหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ หนูก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าหนูก็ปรึกษากับรุ่นพี่หลายๆคนนะคะ แล้วก็ดู ดูมาแล้วแหละว่าศึกษามาแล้วว่าเออมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นังเสียนะ แล้วก็ประจวบกับเราแบบก็โตเป็นสาวขึ้นทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องแบบ อ่า หาฮอร์โมนมาช่วยนะคะพี่น้องคะ คือตอนนี้หนูก็พูดเลยว่าหนูยัง ยังไม่ได้แปลงเพศนะคะ หน้าอกก็ยังไม่ได้ทำ ซึ่งหนูรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ต่างจากผู้ชายคนหนึ่งหรอกนะคะ เพราะว่าคือเรายังไม่ได้แปลงเพศไง เพราะฉะนั้นเราแบบฮอร์โมนผู้ชายมันก็อาจจะมีนะคะ เพราะว่าแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นคนที่ตัวเล็กร่างกายแบบ อ่า อาจจะแบบบอบบาง ก็เลยอาจจะแบบไม่ได้เหมือนผู้ชายมาก แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องแบบเสริมฮอร์โมนเข้าไปนะคะพี่น้อง หนูก็ไปฉีดมาแล้วสองเทื่อนะคะ ก็หลายๆหลายๆคนก็บอกว่า เออ รอบนี้อะดูดีขึ้นนะคะ แล้วคนก็บอกว่าผิวดีขึ้นจังซี้นะ แต่ว่าจากที่มันดีอยู่แล้วมันก็ดีขึ้น หน้าอกพี่น้องคะ หนูเว้าให้ฟังเด้อ พูดแบบไม่อายเลยก็คือหนูอ่ะนอนอยู่ใช่ไหม แบบไปฉีดมาได้สักอาทิตย์นึง นอนอยู่ไม่ถึงอาทิตย์หรอกประมาณห้าวัน สี่ห้าวันเนาะ แบบรู้สึกว่ามันเจ็บ เอาไงเนาะ คือแบบ แบบ แบบว่าไม่ ไม่หยาบคายเนาะ ก็คือแบบว่าเจ็บหัว หัว หัวนมสินะ เจ็บแบบหัวนมเนี่ยก็ตามประสาแบบคนกำลังสิเป็นสาวว่าซั่น เพื่อน เพื่อนหนูที่เป็นผู้หญิงก็บอกว่า อุ๊ย ตอนที่เพื่อนเจ็บหัวนมน่ะ <chuckles> เป็นตอนที่เพื่อนแบบอยู่ประถมกัน ตอนแบบ อ่ะ เขาเรียกว่าอะไร นมกำลังจะตั้งเต้าสินะ อันนี้ไม่ได้หยาบคายนะคะ แต่ว่าเล่าให้ฟังแบบตามความรู้สึกของหนูเนาะ คือว่าแบบว่ามันเจ็บหัวนมแบบว่า อุ๊ย แบบนมมันกำลังสิแบบขยายจังสินะ หรือว่าแบบมันก็จะมีหน้าอกหน้าใจขึ้นมานะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ใหญ่แบบบิ๊กเบิ้ม บิ๊กเบิ้มอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าก็แบบว่ามันรู้สึกว่าเราแบบ อ่า หน้าอกมันก็ทาน ทานขึ้น เพราะว่าเราแบบทานฮอร์โมนผู้หญิงไง มันก็ต้องมีหน้าอกถูกไหมล่ะพี่น้อง แล้วก็เราก็กินด้วยนะคะ แล้วก็มีทาด้วยนะ นี่แบบทานี่เดี๋ยวให้ดู แบบทาน่าจะมียี่ห้อเดียวนะคะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน มีอันนี้แบบทา อันนี้เขาไม่ได้จ้างไม่ได้รีวิวอะไรนะคะ ทุกคน ไม่ได้ ไม่ได้เป็นการ tie-in อะไรทั้งสิ้น แต่ว่าหนูก็บอกเฉยๆนะคะว่าหนูอ่ะก็ทานี่ค่ะ หนึ่งไม้บรรทัดนี่เนาะ เขามีไม้บรรทัดมาให้นะคะ ก็ทาบริเวณแบบ เอ่อ ตรงบริเวณแบบผิวหนังที่มันแบบว่าเป็นผิวหนังแบบบางๆ ผิวหนังอ่อนจังซี้นะ ต้นขาต้นแขนประมาณนี้ หน้าท้องอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะทาประมาณนี้นะคะ แต่ว่าก็มีบางวันเราก็แบบหลงๆลืมๆ อุ๊ย ทาหรือยังวะ หรือว่ายังไม่ทา เหมือน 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 อ่า ฮอร์โมนอะพี่น้องคะ อุ๊ย กินหรือยัง หรือยังไม่กินอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะแบบงงๆนิดนึงนะคะ อ่ะ พูดแล้วก็กินก่อนนะคะ อืม ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบรรยากาศหลังจากไลฟ์สดเสร็จนะคะ ก็อาจจะไม่ได้เป็นบรรยากาศแบบทุกมุมมากมาย เพราะว่าคนเพิ่นก็หลายพี่น้องหนูก็เกรงใจแบบ คือต่างคนน่ะพี่น้องนึกออกบ่ต่างคนต่างแบบทำงานเพิ่งเสร็จแล้วแบบทำตั้งแต่คันสิว่าทุ่มหนึ่งก็บ่แม่นเพราะว่าแต่ละคนน่ะมาก่อนนั้น มาแบบบางบางคนน่ะ ไม่ใช่บางคนสิ ทีม costume อย่างเงี้ยเพิ่นก็มากันแบบเที่ยงก็มาแล้วจั่งซี้นะบ่ายก็มาแล้วอ่าอาจารย์นักดนตรีอย่างเงี้ยแบบประมาณเที่ยงเพิ่นก็มาซ้อมมา warm เครื่องแล้วจั่งซี้นะคะแล้วก็หลายๆคนนะคะ คือเอาง่ายก็คือใช้เวลาแบบครึ่งวันเลยนะพี่น้องคะแล้วก็ไหนจะเริ่มไลฟ์สดตั้งแต่สองทุ่มนะคะ จนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งเพราะฉะนั้นหนูก็เลยรู้สึกว่าเออแบบบ่อย่างมากมายนะคะ คือแต่ละคนก็รีบกินรีบพักผ่อนตัวเองนะคะ เพื่อแบบจะได้แบบว่า หายเหนื่อยนะคะ ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ Kokii berry จะไปเรียนขับรถกับพี่บิ๊กนะคะ ว่าจะเป็นยังไง จะรอดหรือจะร่วงไหม รอติดตามชมพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ Kokii berry ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ